สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ป่านะคะเพื่อนๆ ก็ ป่าแถวๆบ้านนะคะ เมื่อวานพี่แกบอกว่าแกมาแวะเยี่ยวแถวนี้ แกก็บอกว่าเจอเห็ดเหลืองนะคะ พอหมิวมาดูไม่มีเลย มีแต่เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งแต่มันเน่าแล้วนะ เนี่ย นี่นะ นู่นหลายดอกอยู่นะคะ แต่เน่าแล้ว ดู เห็ดผึ้งหวาน ฝั่งนู้นเต็มเลย แต่มันแก่แล้ว ดอกเดียว เสียวทั้งคืน ฮ่าฮ่า นั่นไงเจออีกแล้วนะคะ ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง นี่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  ดอกเล็ก นี่นะคะเพื่อนๆ น่าจะเจอแบบนี้หลายดอกหน่อยนะ จะเอาไปแกง นี่เลย เห็นไหมฝั่งนี้ แก่แล้ว อันนี้ก็แก่แล้ว อันนู้นก็ นู่น น่าจะไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ มาจับดูเจอลูกมันนะคะนี่ อุ้ย หัวขาด อันนี้ได้อยู่ไหม เออ ได้อยู่ แต่หัวไปแล้ว นี่ สามดอก มิกะบอกว่าเธอเจอไหมนั่นน่ะ ตรงนู้นอันใหญ่ๆ เห็ดผึ้ง อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูจ้ะ โอ้โห นั่นใหญ่มากเลย แต่มันน่าจะแก่แล้ว เนี่ย น่าจะแก่แล้วนะคะ เห็ด เดี๋ยว ถ้าได้น้อยมันก็จะไม่เอาอ่ะ นี่ แก่แล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดน้ำหมากนะ เนี่ย นี่นะคะ เหมือนเห็ดอาทูอ่ะ เห็ดอะไรนะที่มันหอมๆบ้านเราอ่ะ อันนี้แก่แล้ว แก่แล้ว อันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ตาไปอยู่กับยายแล้ว ป่านี้อยู่ติดตรงก๊อฟนะคะ วินั่นไง นี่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  เห็ดผึ้งลายจ้ะ เห็ดผึ้งลาย เจออีกแล้วฝั่งโน้น แต่ไม่เอาหรอกนู่นน่ะ เฮ้ย ยังไงลูกมัน ลูกนะคะ ลูก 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 เหมือนป่าแถวบ้านเราอ่ะ เหมือนเห็ดมันขึ้นช้าเลย มันไม่เหมือนที่อื่นเนาะ ที่อื่นแบบโหขึ้นเต็มแล้วนะคะ นี่ เจออีกแล้วจ้านี่เลย มาดู โอ้โหขาปลอก ดังปลอกเลย นี่แต่มันแก่แล้วเนาะ เดี๋ยวไปเลือกเอาเดี๋ยวจะไปดูอีกป่าหนึ่งก่อน ถ้าเจอหนุ่มๆสาวๆก็จะเอาอันแก่ทิ้งนะคะ <laughs> นี่ค่ะ โอ้โห นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ มิวก็จะไปแล้วได้ประมาณนี้เลยเห็ด มาเดิน ตอน2 ทุ่มแล้วนะคะมิกะเลิกงาน ทำงานบ้านเกือบเสร็จก็เลยให้ขับรถมาดูว่าเผื่อเจอนะคะนี่เลยนะคะ <laughs>
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยจ้านี่เลย มาอีกป่าหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆนี่เลย มาดูนี่เลยนะคะราสเบอร์รี่นะคะโอ้โห มันสุกแล้วนะคะตอนนั้นตอนที่เรามา เดือนที่แล้วอะตอนที่เรามาดูเห็ดมันไม่มีเนาะอันนั้นอะมันยังไม่สุกเลยนะคะ มารอบนี้ดูเห็นไหม สุกเต็มเลยจ้าแบบเต็มเลยนู่นโอ้โหเห็นไหมนั่นน่ะ กะเก็บกิน2 ทุ่มแล้วนะคะ
Paljon.
ฮะ
Paljon. Mutta vähän pieniä.
ติดถนนเลย เจอเห็ดแล้วจ้าเจอเห็ดแล้วจ้าเห็ดผึ้ง นี่โอ้โห กรีดดังมากเลยเมื่อกี้ นี่ ดอกแรกหมานหมาน มาจ้ะมาเก็บ เห็ด ยอมาเนี่ย ดูว้าว เนี่ยเห็ดเนี้ย โอ้โห ดูขา ดูขานะ เพิ่งเจอเห็ด <laughs> เห็ดผึ้งดอกแรกของปีจ้า เดี๋ยวไปตัดขาดีกว่าเก็บก่อนเนาะมิกาบอกว่าเจออีกแล้วเดี๋ยวให้มิวนะคะไปเก็บ เดี๋ยวค่อยมาตัดขา นี่นะคะโอ้โหอวบมาก ไป เจออีกแล้วจ้ะพี่น้อง พี่กะตาดีกว่าเราอีก นี่ เอ ตัดตีแต่มา
Eikö?
เอ <laughs> มิกาบอกว่าเห็ดผึ้งเธอไม่ใช่เห็ดผึ้งนะคะเห็ดนี้
Joo.
เนี่ยเห็ดเนี้ยมันจะขมเห็นไหมเอตัตติ
Millainen se alhaalta?
เอตัตติ
Joo, se on tommonen.
มิกาเนี่ยเห็ดนี้มิวเคยเก็บไปมันขมไม่อร่อย
Joo.
มิวนะคะเจออันนี้ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเต็มเลยนะคะเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ย ดอกไม้แบบนี้นะคะคล้ายๆผักกระเจียวบ้านเราเลยเนาะเห็นไหมขึ้นเนี่ย เต็มเลย เจอแล้วนะคะเห็ดเหลืองเพื่อนๆ นี่แค่ นิดเดียว
Tää muita pieni on.
แค่นิดเดียวเองอะเนี่ยเห็ดเหลือง เห็ด มาจ้ะ แต่ เนี่ยหมากไหม้นะ ใหญ่มากเลยนะ มาค่ะเพื่อนๆ เห็ดเหลืองเหมือนมันเพิ่งเริ่มเกิดอ่ะ เพิ่งเกิด วันนี้เป็นกระจุ่มเลย นี่จ้า โอ้โห ได้แค่นี้ <laughs> ได้แค่นี้ได้แค่นี้ได้แค่นี้ อันนี้ก็เอาไว้ก่อนให้มัน โต มีอีกไหม แค่นี้นะคะดู ปีนี้ไม่รู้ว่าจะมีวาสนาได้เก็บเห็ดเหมือนเขาไหมเนาะปีนี้นี่ ได้แค่นี้ ดู แต่ผลไม้นะคะโตเต็มที่แบบใหญ่มาก ใหญ่มากเลยผลไม้ เจอแค่ดอกเดียวเองนะ สองดอกเหมือนมันเพิ่งเริ่มขึ้นอ่ะ หนูจะกลับแล้ว2 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ ปีที่แล้วตรงนี้เต็มเลย ปีนี้
Miten sinä löytäkö minä en?
ดูโอ้โห ดูนะคะเพื่อนๆ เป็นกระจุ่มเลย นั่นน่ะ มิกาบอกว่าทำไมเธอเห็นทำไมฉันไม่เห็น นี่ เฮ้ยนั่นไงเจออีกแล้ว เจออีกแล้วจ้ามันอยู่ มันยังไม่เกิด ถ้าวันนี้แดดดีนะคะ เราไม่ค่อยจะเจอเห็ดเราก็เก็บหมดเลย ก็ลองม้วนได้ โอ้โห นี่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  นี่เดี๋ยวให้ดู เห็นไหมจ๊ะนี่เลย เป็นกระจุ่มเลยอ่ะเนี่ย จะเอาไปผัด คาโบนาร่าให้มิกะกิน นี่ เห็ดเหลือง แซ่บๆ เมื่อกี้ เดี๋ยวค่อยไปตัดขาเก็บก่อน เจอแค่นี้นะฮะ นี่เลย นี่ โคตรใหญ่เลย นี่ เห็นไหม โอ้โห ใหญ่มาก อุ้ยทาก ทากทากทาก นี่จ้าเห็ดน้ำหมาก นี่ ฝรั่งบอกฉันเจอเห็ดเหลือง <laughs> 3 ดอกประสัน เมียว่าเก็บเลยเก็บเลย เจอแล้วเจอแล้ว เห็ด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  นี่มีกะปุยมีแต่มา
Tässä oli viime vuonnakin jossakin, tässä oli paljon.
เดี๋ยว นี่นะคะ นี่เลยโอ้โห เรียงแถว เหมือน
Pieni se joo.
มันเพิ่งโตเนาะ มีกะว่าเก็บเอาแต่อันใหญ่ อันนั้น ตัวนั้นไปปะ เก็บเอาแต่ดอกใหญ่นะคะ อันนี้จะตายแล้ว อันนี้ทิ้งไว้ ทิ้งไว้นะคะนี่ เก็บอะนู่นน่ะ อีกสิ
Saisi olla vähän isompia kyllä ehkä ne sit vasta alkaa tulemaan, että kasvaa vähän myöhemmin.
มานะคะ มาเก็บเห็ดกัน เห็ดเหลือง เก็บเฉพาะดอกที่มัน เนี่ยมันสามารถโตได้อีกนะ แต่เราอยากเก็บแล้ว เพราะว่า เราคันมือแล้วนะคะ ดูคนอื่น เก็บ ดูคนอื่นเก็บเยอะเกิน เราคันมือแล้ว เราอยากเก็บแล้ว โอ้โห นี่เลย อันนี้เอาไว้ก่อน อันนี้เอาไว้ให้มันโต ผัก มันอยู่ติดกันอะเป็นก้อนเลย ด้านล่าง โอ้โห ราก เต็มเลย อันนี้เอาไว้ก่อน ให้มันโตนะคะ เอาแค่นี้แหละ บลูเบอรี่หวานมาก มันเหมือนมันสุกพอดีแล้วนะคะ โตกำลังพอดีเดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างนิดนึงนะคะแล้วก็ จะกลับบ้านแล้วนะคะ สองทุ่มครึ่งแล้ว พรุ่งนี้เข้ากะเช้า เจอเห็ดจ้าเห็ด นี่ นี่ โอ้โหกำลังขึ้นเลยหุย นั่นไงเพื่อนๆมีลูกด้วย นี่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  เห็นไหม เนี่ย จะปล่อยให้มันโตก่อน นี่นะคะ เห็ดผึ้งไม้ขีด เนี่ย เห็ดอีหยังน้อนี่ โอ้โหนี่เลย เห็ดนี้กินได้เหมือนกัน เอาไปทำมิกะ เอเซอนตมาเซียเนตเกซาลาตีไว้ เจอเห็ดเหลืองนะคะ เต็มเลย ปารยอนมิกะ อุตเอเวียลาอิโซ เนี่ยเห็ดเหลืองนะคะ แต่ยังไม่โต ดูเดี๋ยวให้ดู นี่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  ก็โตสิ้นแน่ ตาละกิน
Onko se kantarelli vai?
ย่อ ดูนะคะ นี่ เห็ดเหลือง มาจ้ะมาเก็บกัน เก็บเห็ดว่าจะตัดขาไม่ได้ตัดเลย เนี่ยตรงเนี้ยปีที่แล้วเยอะ มีเห็น ปีที่แล้วอะ เราจะเก็บแค่ เหมือนมีคนมาเก็บแล้วน่ะ เห็นไหมเต็มเลยนะคะแต่เหมือนมีคนมาเก็บแล้วเราเก็บแค่ดอกบาน หรือว่า สัตว์มากิน สัตว์มากิน ไม่ได้กลับบ้านเลย ว่าจะกลับ อันนี้เอาไว้ก่อน มีคนมาเก็บแล้วนะคะเห็น ตัดขานี่เห็นไหม เนี่ย เขาน่าจะมาเก็บ แล้ว แล้วก็เก็บตามหลังเขา เก็บตามหลัง เขาน่ะนะ พี่น้อง ดูเขาเดินเตะจนเละหมดเลย เนี่ยเห็นไหม เขาเพิ่งมาตัดออกนะนี่ ไม่ใช่มาเก็บวันนี้นี่ โมเดอร์เจออีกแล้ว เจออีกแล้วพี่น้องจ้า เจออีกแล้วนี่ไง นี่ไงเห็ดเหลืองของฉัน นี่ กำลังขึ้นเต็มเลยนะคะ แบบดอกเล็กๆอ่ะ ไม่รู้กล้องชัดไหม ตุเลปาระยอนมุตาเปียนี่ เห็นไหม เต็มเลย เห็นไหม นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ กำลังเล็กเต็มเลย ดอกเล็กๆอ่ะ ไว้นั่นแหละให้มันโต ถ้ามันบานเนี่ยโอเคเลยนะ ตอนนี้ก็อร่อยดี แล้วตื้อก็ มิกะ ออแลนตันล่ะ มิกะเดินไปไหนแล้ว เมื่อกี้ลืมถ่ายคลิปอุตส่าห์บอกว่าโอ้โหใหญ่มาก ลืมกดถ่าย <laughs> นี่นะคะสองดอกจ้าไปแล้วเด้อเพื่อนๆดึกแล้วจะ3 ทุ่มแล้วนะคะกลัว นี่ มิกะไปเก็บมาบอกว่าอันแก่ไม่ต้องเอาอันนี้ นี่อันนี้สวย สวยงามไปจ้ะ อันนั้นแก่แล้ว แก่แล้วไม่เอาหรอก ไป กลับบ้านจะ3 ทุ่มแล้วมีกะเหนื่อยแล้วทั้งวัน ตื่นแต่เช้า นี่นะคะที่เก็บมาเนาะ ป่าใหม่นะคะป่าเก่าก็ได้ เห็ดผึ้งคาลายนี่เลยป่าใหม่ได้แค่นี้ ไปจ้า กลับบ้านแล้ว เหนื่อย เดินจนขาลากเลย <laughs> เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ เดี๋ยวมาเก็บกิน อันนี้หน่อย ราสเบอร์รี่มุตแต่เปี้ยนี่เนาะ
No, on pieni.
ดูอ่ะมันเล็กนะคะ สุกแล้วแต่เล็กมากเลย เต็มเลยนะคะ หอม อร่อยมาก ไป <laughs> มีกะเหนื่อยแล้ว
Onko se
ไป ง่วงนอนแล้วมีกะ
Tämä on
รัชกลับไปวะ